เกิดมาก็เจอแกะเลย รู้สึกหน่วงๆแฮะ สวย ตบด้วยนี่แกะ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 ตบด้วยเนื้อแกะเนื้อแกะโอ้ my god ไม่ที่นี่คือสปาร์ตา สวย หมาย โอ้อยู่ที่ไหนวะเนี่ย ตัวใหม่ เจอใหม่ของใหม่อะไรใหม่ ใหม่หมดเลย ต้องหาทำอะไรดีๆในการขุดแร่ What the fuck หมดตัดเลยนี่หว่า ตัดผ่านเส้นทาง เฮ้ยชุย ลึกอยู่นะเมื่อกี้ตกไปที่นี่น่าจะครึ่งหลอด แต่ว่าไปแล้วเกิดที่ภูมิประเทศที่แบบแย่มาก ไม่ค่อยดี ตอนนั้นก็มีเรวีนนะจ๊ะ โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยพลาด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  พลาดพลาดอย่างใหญ่หลวง ใหญ่มาก บึ้มบึ้ม โอเค เดี๋ยวนี้น่าจะมีเบอร์รี่นะ มันต้องมีสักอันต้องมีสักอัน ไก่ว่ะไก่เลย แต่เราไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้เราก็ปล่อยมันไป นะจ๊ะ ไม่อยากอยู่ไบโอมเนี้ยอยากอยู่ไบโอมอื่นอะ สิงสิง โอ้ปลาแซลมอนตัวนั้นมี sugar cane sugar ตัวนี้มีถ้ำ ไปไว้ไม่ลงไม่ลง อุ้ยน้ำ sugar cane แบบไม่ใช่ 3D จ้ะ หมู นี่หมูใช่ไหม หมูเฮ้อ ผิด เอาจริงดิ ผมไม่เจออันนี้เลยไม่เจอ เบอร์รี่หน่อยเลยฮะ เบอร์รี่อุ้ย ดีนะ เก็บกระโดดไปละ ทำไมไม่เจอเบอร์รี่เลยมันควรจะเจอสิ ในโลกใบนี้ไม่มีเบอร์รี่เลยเหรอ นะ เห็นแต่ดอกไม้เนี่ยอ๋ออาหารหมดแล้วอาหาร อุ้ยหิวข้าว ต้องหาที่พักพิงสักหน่อยแล้ว สำเนียงกูเป็นเฮียอะไร ต้นไม้ลอยได้ นี่มันคือเวทมนต์สินะ อยากซื้ออาร์คก็เล่นบ้างจังเลย อุ้ยเลยไม่ใช่เลวีนด้วย แค่ทำโง่ๆเดี๋ยว craft stick craft เป็น pickaxe เรียบร้อยเรา craft pickaxe เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ขุดบล็อก โอ้ ยอะไรวะเนี่ยบากระดาษสปริง ไม่ใช่สปริงนี่เหี้ยเกมปิง ปิงทั้งเกมเลย โอ้ ขุดฐานฮะชีวิตนี้ต้องขุดฐาน เพื่อความปลอดภัย แล้วต้องขุดแบบนี้ ก็แบบนี้นะฮะเพื่อความปลอดภัยของเรา ตึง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 ไม่ใช่ละ นี่วางบล็อกไปทำถึงเวลาทำอาหารเด็ก ไม่เผาเลย ไปก็ขุดทำ pickaxe นะจ๊ะ ถ้าจะบอก นี่ สำรวจได้ทำสักเล็กน้อยขอเดินไปสัก 2-3 ก้าวไปเจออะไรดีๆไม่เจออะไรดีเลย เป็น pickaxe ที่ศักดิ์สิทธิ์มากเลย Holy shit มาก Holy moly motherfucker ใช้มือเปล่า ใช้มือเปล่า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  ใช้มือเปล่าใช้มือเปล่าใช้มือเปล่า ใช้มือเปล่าเอ้ยอยากเข้ามาอย่าเข้ามาไม่อนุญาตไม่อนุญาตให้เข้าใกล้2 เมตร2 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 เมตรเว้ย2 เมตรอย่าเข้ามา บอกว่า2 เมตรไอเวนเอ้ย ไม่เชื่อฟังเนี่ยโดนไปบอกว่า2 เมตรอย่าเข้ามา2 เมตรเฮ้ย ฟังกันหน่อย2 เมตรเฮ้ย2 เมตร2 เมตร แหมไอเวนไม่ใส่หน้ากากแล้วมาหานี่นะออกไป2 เมตรไปสบายแล้ว2 EA แถวนี้มีเหล็กบ่ มีเหล็กบ่ บ่มี สวัสดีจ้ะมีเหล็กไหมจ๊ะ ไม่มีจ้ะ ไม่มีอะไรเลยยกเว้นถ่าน โอ้ my god มาทำอะไรเนี่ย เห็นแล้วมีเหล็กไหมไม่มี สวัสดีครับโอ้จีสัส เฮ้ย นี่2 เมตรรู้จักปะ รู้จักใส่หน้ากากมาไหมฮะเฮ้ย ไม่เคยใส่แล้วสิ โควิดแดกนะ หน้ากากอนามัย ถ่าน มีถ่านนี่ก็มีถ่าน เฮียทันจิโร่ ทันจิโร่ ไปขายถ่าน เฮียแม่งการสร้างรายได้ที่ดีคือการขายถ่าน สุจริตสุดๆ เหล็ก เหล็กนี่เหล็กเหล็ก พี่ต้องการเหล็ก ไอรอน ไม่เจ็บไม่เจ็บเลย โอเคด้านล่างมีเหล็กบ่ มีเหล็กไหมไม่มี เฮ้ย ฮัลโหล ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมมีเหล็กปะ มีแต่แร่ทองแดง ใครมีแต่แร่ทองแดงไม่มีแร่อื่นหน่อยเลย หรือว่าเราต้องไปแบบลึกๆลึกกว่านี้เหรอ สวัสดีเอาทางตันโอ้โหหนักเป็นโลเลยชิบหาย ถามกันเยอะไปเฮ้ยนี่เหล็กเราตาถั่วเดี๋ยวนี้ตาถั่วตาถั่วตัวถั่วตัว What the fuck อุ้ยด้านล่างมี ทำอีก ว้าวมันเป็นทำอะไรวะเนี่ย เส้นนูโดล อร่อย อร่อยเลยนูโดล ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว ลงไปหวังว่าไม่เจออะไรสะพายเลย แบบลงไปปุ๊บสวัสดีครับมาเนี่ย สวัสดีครับผมมาแค่ทักทายไป นี่แหละทักทาย การทักทายของ ผู้มีปัญญา ผู้มีปัญญา ทักทาย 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 ทักทายเชี่ยเราอีกเตอร์เอาที่ขนแร่ทุบหัวมันเตอร์วะ ดูดิครับ แถวนี้มีเหล็กไหม สวัสดีคุณยีเบอร์เอาหายไปไหนเรา อุ้ย creeper หรือ Enderman วะไม่วับ What อ๋อ ว้าว สุดยอดนะครับเนี่ย จะไปเลย นี่มันเจ๋งมากเลยนะข้างล่างมี lapis นะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะอีกแล้ว อุ้ยมีไซแซลมอนอยู่ในนี้ด้วย สุดยอดเอ้ยตรงนี้มีทอง แต่ตอนนี้ผมต้องไปหาที่ กบดานตัวเองไปเผาแร่อุ้ย ข้อเท้าค่อย เจ็บแท้ ตรงนี้มีเหล็กอยู่หนึ่งทีโอ้ยิ้มไปเลยตรงนี้ก็มี lapis สำเนียงไปหมดแล้ว เหล็กจ้า เหล็กจ้าอยู่ก้อนเดียวจ้า <laughs> ไอเวน lapis เหล็ก lapis ที่เวลาเผาแร่เอาดีไปแดก คือว่ารับประทานให้มันอิ่มแล้วกันนะ ตอนนี้เราต้องกอบโกยถ่านนะจ๊ะเพราะลงไปด้านล่างเราก็จะไม่มีถ่านนะจ๊ะ เราก็เจอแมงมุมนะจ๊ะ สิ่งเดียวที่เราเจอแมงมุมนั่นก็คือว่า สับตีนแตกนะจ๊ะทุกคนต้องฟังคำผมนะจ๊ะว่า นะจ๊ะ เราจะไม่ได้โง่อีกต่อไป ว้าว ผมได้ pickaxe เหล็กไปเรียบร้อยแล้วแต่ผมจะขุดทองไปด้วย ว้าวการทำอุปกรณ์นี่มันดีจริงๆผมไม่ได้นอนมาทั้งคืนเพราะผมทำอุปกรณ์ มีเพชรป่ะไม่มี เยี่ยม สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมอุ้ยจะตกใจหมดสวัสดีคุณ Enderman สวัสดีครับเราคงไม่กัดกันหรอกมั้งเราไม่ใช่หมา มีเหล็กไหม ไม่มีไม่มีสิทธิ์ตอบรับคำจากเหล็ก ถ้ามีก็ตอบหน่อยแล้วกันนะ ตอบทาง Facebook หรือ LINE ก็ได้ พอดีมีเหล็กให้ผมไหมตรงนี้ไงเหล็กอุ้ยสองอุ้ยมันเยอะเลยนะเนี่ย อันนี้ขุดก่อนแล้วกันนะให้มันแตกๆไปเนาะ โอ้แตกอุ้ยแตกแตกแน่แตก ไม่แตกกูเตรียมใจอุ้ยนี่ไงเตรียมใจเต็มที่ว่าต้องแตกแน่นอน ว่าเราได้เหล็กมาเยอะเลยนี่ก็สิ่งที่เราต้องการนะจ๊ะเราต้องกลับไปที่เตาเผาของเราเปลี่ยวของไปไว้ ไม่ใช่ไปไหว เชี่ยงตัวอะไรตกมาตามหลังมันวิ่งมาแล้ว ใจเย็นใจเย็นไม่มีเกาะ ไม่มีโล่เลยไม่ใช่กัปตันนะจ๊ะ อย่าเพิ่งมา เกรงใจพี่หน่อยน้อง ใจเย็นเราไม่ใช่หมาเราอย่ามากัดกันเลย นี่เรียบร้อยเลยภารกิจ การทำชุดเกราะยังไงล่ะ อะไรอย่างเงี้ย mission complete please ตรงไหม ถามจริงกูเป็นอะไรเดี๋ยวเหล็กหนึ่งก้อนเพื่อทำโล่อยากเป็นกัปตันต้องทำโล่ นี่ไงเป็นคนได้โล่จริงๆเยี่ยมมาก โอ้โห เหล็กยังไงเหรอรอมันเผากันแล้วอู้ แล้วการเหล็ก3ก้อนเพื่อมาทำอุปกรณ์ที่มีชื่อว่าขวานเอาไปฟาดหัว monster แล้วที่มี redstone นะคนต่อยแล้วก็เพื่ออะไรใช้อนาคต level up น่าจะลงระบบไอ up skill status มานี่นะ เราจะได้สวิตช์มาเนี่ย นี่ไงภารกิจเราก็จะเสร็จไปอีกหนึ่งภารกิจนี่คือการทำขวานอุปกรณ์นะจ๊ะ เป็นอุปกรณ์ที่ดีมาก เพื่อไว้สับหัว monster เล่นนะจ๊ะ โยกไฟมันมีดอกไม้อยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ยถ้าเปลี่ยนดอกไม้แล้วจะแบบ what the <laughs> texture pack ไม่ใช่ดิ resource อะไรวะเนี่ยเกมจีสันสกาย ไม่ใช่ texture เน่า texture ขยะ ตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อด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 ื้อ เพิ่มไม่ได้แดกกูหรอก ตายซะ ชมรมคนชอบข้าวมันไก่แล้วเป็นร้อนใน ใส่พริก ข้าวมันไก่คือเราต้องเทพริกทั้งหมดที่อยู่ในซองนะฮะเทเข้าไปนะฮะ แล้วสิ่งที่คุณจะทำให้คุณอร่อยมากขึ้นนั่นคือการเป็นร้อนใน ใครสั่งสอนวะ นี่ไงเหล็กหนึ่งที่ตัวนี้ก็มีเหล็ก วู้เยอะมาก เยอะมากเลย สิ่งนี้ที่ข้าต้องการ วู้วู้เหล็ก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 เนี่ยก็มีตัวอะไรตามหลังมาไม่ช่างมันเถอะ ตรงนี้ก็มีเหล็กนะจ๊ะ เราก็ต้องปัดท็อตเพื่อความสว่างไสว เพื่อแบบมีความเป็นออร่าน่าไม่หมองมาเนี่ย เสียงตัวตามหลังมาว่าโอ้อ๋อเพื่อนเราเพื่อนเก่าเพื่อนแก่อยู่ตั้งแต่สมัยโบราณกำกึกกำกึ เฮ้ย ไปไกลเนี่ยบอกว่าส่ง ไม่เข้าใจหรือไงเนี่ยฮะว่า2 เมตรเนี่ย เฮ้ยไอเบนนี่ เบนเนี่ยไปตายซะ รู้จักวิชาคุยกับรากมะม่วงหรือเปล่า แหมมีคนละสวัสดีบ๊อบบี้ อยู่ตั้งแต่สมัยไหนแล้วยังไม่แก่เลยนะยังหนุ่มอยู่เหมือนเดิมเลยนะเราเนี่ย นี่แหละสิ่งที่ player ใน Minecraft ควรกระทำก็คือการนั่งขุดแร่ทั้งวันทั้งวี่ทั้งวันทั้งคืน แล้วก็ออกไปสร้างบ้านแล้วก็กลับมาขุดแร่แล้วก็ทำแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาทำไปเรื่อยๆจนครบ100 วันใน Minecraft ไม่ใช่ละ ผมไม่เล่นหรอก100 วันอะขี้เกียจ ไม่มีเวลาเล่นขนาดนั้น เวลาส่วนใหญ่ไปอยู่กับเกนชินหมดแล้วจ้ะ เกนชินไม่ได้ patch ใหม่จะมานะมันจะบอกว่ามันจะได้อัปเดตวันที่19ไม่ใช่เหรออัปเดตก่อนล่วงหน้าวันนี้ วันนี้29เดือนนี้นะจ๊ะใครก็อย่าลืมไปอัปเดตนะจ๊ะคนไหนที่ใช้เน็ตมือถือก็กากนิดนึงนะ ผมก็กากผมใช้เน็ตมือถือเหมือนกันสภาพคือเย่มอก สวัสดีจ้า ต้องปัดเขาแถวนี้ใช่ไหม วันนี้มีแขก เฮ้ยมีเด็กเปรตอยู่หนึ่งตัว เฮ้ยเด็กสมัยนี้มันเขาไม่ใส่หน้ากากกันเลยนะ เดี๋ยวนี้พ่อแม่ไม่ห่วงลูกเลยนะเนี่ย ต้องสั่งสอนซะหน่อยละ เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่ามือมาแตะอย่ามือมาแตะ อย่ามาทักเบบี้ไม่รู้จักกัน อย่ามาทักอย่ามาทัก นี่ มีเจลล้างมือให้ป่ะในเกมนี้ โอ้ยเสียใจไม่มีว่ะ เซ็งว่ะ ใช้สลามแทนได้ป่ะล้างมือเลยเหนียวนืดเหนียวนืดหน่อยนะ ถึงนืดถึงนืดนะ วู้พี่ skeleton พี่นี่แบบหุ่นดีจังเลยนะเนี่ย ขอทักทายหน่อยขอจับมือหน่อยพี่ ไม่ต้องห่วงพี่แค่จับมือไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวผมก็ล้างมือพี่เนี่ยก็ไปล้างมือด้วยนะ สวยงดงามยิงเลยยิงยิงมาอีก ยิงมาอีก ยิงมาอีกยิงมา ยิงมา ใช่แบบนั้นแหละถูกต้องนายทำถูกแล้ว skeleton เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย skeleton นายจะยิงมาใกล้เราไปเนี้ยเอาขอจับมือหน่อยพี่ พี่นี่ผมเป็นแฟนคลับพี่มากเลยนะอยู่ตั้งแต่สมัยไหนแล้วเนี่ยกำแก่กำกึกงึก ภาษาเฮียอะไรวะ แถวนี้มีคนรู้จักเยอะเลยนะ ไม่ไหนจะมีคนใหม่มาบ้างนะ เจอแต่คนหน้าเดิมๆหวัดดีพี่เรารู้จักกันด้วยนะเนี่ย พี่ก็อยู่มานานแล้วเกรงใจกันหน่อยนะอย่าระเบิดใส่กันเลย อะไร อุ้ย อุ้ย นี่มันของใหม่ใช่ไหม นี่มันของใหม่จริงๆด้วย โอ้ โอ้ ใหม่มาก อู้ มันก้อนกลมดิกเลย นี่สินะ เขาเรียกว่ากลม กลมแน่นอน เบอร์แบบกลมเลย ผมชอบเสียงที่นี่มากเลย นี่แหละที่เราต้องการนะ หาเจอนะ แต่อยู่ในถ้ำ ถือว่าเป็นบ้านเราแล้วกันนะ ถ้ำหลังนี้ ถ้ำ เดี๋ยวนี้เขาถ้ำเรียกเป็นหลังได้เลยเหรอ ไปทางแม่ง แต่อย่างเดียวว่ามันเป็นของกูแล้ว นี่แหละ นี่แหละ ที่ข้าต้องการ ข้าแบทดีเจนผู้นี้ไม่ใช่ดิ เปลี่ยนชื่อแล้วเว้ย ข้าแบทผู้นี้เป็นสิ่งที่ข้าต้องการ ว้าว ว้าว พูดไปพูดมานี่ก็หิวข้าวเหมือนกันนะ อุ้ย มันโตเร็วนะเนี่ย มันโตเร็วนะ ถือว่าใช้ได้ ขนาดปรับ random speed เป็น1แล้วเนี่ย อยู่ความเล่นยากและ hardcore ของตัวเอง ไม่ hardcore ขนาดนั้นนะ อยากเล่นสนุกก็ปรับเป็น hardcore mode แล้วก็ ปรับให้แบบเป็น จาก hardcore นะ เป็น hardcore แล้วปรับให้เป็น random speed แค่1มันสนุกมากเลย ตายไปทีนึงนี่แบบ มันจะไม่ใช่ดิปลูกพืชแค่ทีเดียวนี่แบบรอทั้งชาติก็ไม่โตอีก แหมรู้จักกันนะ ทักทายก็หน่อย อุ้ย ทักทายก็รุนแรงไปนิดนึงเลย ไม่เคยเบามือให้กันเลย เฮ้ย เฮ้ย ทาง หนักเป็นกิโล ตันอีกแล้ว ต้องลงไปด้านล่างสินะ ซอมบี้นะจ๊ะ ซอมบี้นี่ตาดีเหมือนกันนะ ใครว่าซอมบี้ตาไม่ดีก็รู้ไว้นะ แบบนี้มันตาดีมากเลย เห็นชัดด้วย ชัดเจนแจ่มแจ้ง อุ๊ย คือเกาะ มีรอยขีดข่วนนิดนึง แล้วก็รอย กลิ่นในขี้เถ้า ไม่ใช่ดิ ดินปืน เล็กน้อยวันนี้ ตรงนี้ก็มีถ้ำอีกที่หนึ่ง ถ้ำนี่ลึกไหม 13 บายแค่13เองทุกคน ไม่ลึกไม่ลึก นี่เสียงไม่มีตัวอะไรตามหลังมา น่าจะมี น่าจะหลอนไปเอง ไม่มี นี่ไม่มี ตรงนั้นมีทอง เดี๋ยวไปทิ้งไปก่อนแล้วกันนะ ตรงนี้ก็มีทอง ตรงนี้ก็มีลาพิส อ๋อ สวรรค์ นักขุดทอง อุ้ยเพชรนี่สินะลาพิษเราเจอเพชรเนี่ย โอ้ นี่แหละที่ฉันต้องการน่ะ โอ้ my god นี่สิข้าต้องการ มีอีกไหมมี2 เม็ดจริงนี่โอ้งกว่ะเกมงกอ่ะ งกเนี่ยงก โอ้โธ่ งกอะไรนักหนาเนี่ย ของก็มีตั้งเยอะมันไม่ต้องงกขนาดนี้เลยนะเอ้ยดีไงอีกเม็ดหนึ่งไม่งกเนี่ยไม่งกไม่งก โอ้3 เม็ด3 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 เม็ด 3 เม็ด มีกี่เม็ด2เอาจิบหายแล้วกูมีแค่นี้เหรอ ไม่มีต่อเหรอเอาหมดแล้ว ไม่มีแล้วจ้ะ